สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้พามาดูวิธีดูตารางรถไฟเวียดนาม
ได้ตั๋วมาแล้วครับ นี้จะแนะนำวิธี ดู นะครับดูตาราง อย่างแรกเนี่ย เราไปดูก่อนนะครับดู timetable เขาจะมีป้ายนะครับ บางเหยื่อเต่านะฮะก็คืออันนี้เป็น ตารางนะครับ timetable ครับ แล้วก็ เด่นเนี่ยคือถึงนะครับดีก็คือไปนะครับถึงแล้วก็ออกนะฮะ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่เวอย่างเงี้ยเวก็จะดูว่ามันมีรถขบวนอะไรบ้างนะขบวนอะไรบ้างเนี่ยก็คือ เนี่ยฮะ เอส อี สอง เอส อี สี่ เอส อี หก เอส อี แปดนะครับมันมีทั้งวันนะฮะ นะฮะ แล้ว ตรงนี้เนี่ยด้านตรงนี้จะเป็นสถานีอันนี้สถานีสายกรสายกรก็คือโฮจิมินห์ซิตี้นะครับเบียนหัว นะครับไล่มา นะดาหนังนะฮะลังโกเว เวนะฮะเว อ่ะส่วนเวลาเนี่ยก็จะดูสมมติว่าเราเวดูเวใช่ไหมครับ ออกบ่ายสอง นะฮะเวียดนามใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกับไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบสี่จุดสี่สาม เนี่ยก็คือรถถึง ก็คือบ่ายสองสี่สามนะฮะ เราดูรถขบวนไหนก็ เอส อี สอง นะครับ ถ้าเป็น เอส อี สี่ เนี่ยเราก็ดูมา ไอ้ตรงไหนเนี่ย ที่มันว่างเนี่ยคืออย่างเงี้ยก็คือเขาไม่ได้จอดสถานีนั้นนะครับ แต่ถ้ามาถึงเวเนี่ยครับนะฮะ เอส อี สี่ ก็จะเป็นเวลานะครับ ก็ไล่ไปดูทีละขบวนทีละขบวนนะครับ อันนี้คือ ตารางนะครับดูนะครับอันนี้ก็คือ timetable มีภาษาอังกฤษบอก พอดูแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เราก็มาดูอย่างผมดู เอส อี สอง นะครับ เอส อี สอง นะฮะ เวนะครับ สิบสี่นะ สิบสี่จุดสี่สาม อันนี้ก็มาดูบังยาแหวนะครับก็คือราคาตั๋วนะครับแหวคือตั๋วยาคือราคา อ่าก็มาดูนี่นะครับอ่า ผม เอส อี สอง ตรงนี้เป็น เอส อี หนึ่ง นะฮะ เอส อี สาม เอส อี ห้า เอส อี เจ็ด อ่า เอส อี สอง อยู่หน้านี้ เอส อี สอง เนี่ย จากเวนะครับ นะ ก็ดูนะฮะเต่านี่ก็คือ รถไฟนะครับออกจาก เอส อี สอง ครับ ออกจากเวเนี่ยเวลา สิบสี่จุดสี่แปด นะฮะ สิบสี่จุดแปด ก็ระยะทาง หกสิบกิโลเมตรไปถึงดงฮาข้อมูลเขาละเอียดมากเลยฮะ แล้วเวลาถึงดงฮากี่โมงนะฮะ แล้วตรงนี้เป็นราคา อ่าราคาตั๋ว อันนี้ต้องเอาไปคูณคูณพันนะ ของผมเนี่ยซื้อ เอส อี สอง นะครับ เอส อี สอง เวฮานอยนะฮะพรุ่งนี้ แล้วผมก็ไปดูราคานะฮะ เอส อี สอง สิบสี่จุดสี่แปด นะฮะ ถูกต้องนะ สิบสี่จุดสี่แปด นะฮะ ผมไปดู เยืองแซเยืองเมม เยืองเมมนี่ก็คือเป็นที่นอน นิ่มนะครับแต่ว่าในห้องหนึ่งเนี่ยเขาแบ่งเป็นห้องห้องหนึ่งเป็นสี่คน ถ้าเหยื่องกุ้งเนี่ยมันจะเป็น หกคนในห้องหนึ่งครับ อันนี้ผมเลือกมาแบบนี้นะครับก็ มันก็จะผ่านสถานีอะไรบ้าง ดงฮา ดงเฮยวิน แข็งหัวนำดิงฮานอยฮะ ก็ราคา แปดหมื่น อันนี้ก็ให้แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยไม่แปด แปดแสนนะครับก็ต้องคูณพันแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดแสนแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าอันนี้มันเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันก็ถูกกว่าราคาที่ประกาศไว้เล็กน้อยนะฮะ ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุอะไรนะ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีดูราคานะครับจะมี ที่เปิดนะครับเป็นเปิดอย่างเงี้ยของที่ สถานีรถไฟเวียดนามข้อมูลดีกว่า สถานีรถไฟเมืองไทยแล้วก็การรถไฟไทยมากครับต้องขอบอก